โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball 2023 นะครับผม มาผมวันนี้เนี่ย มีแพ็ค อาแจกมานะครับผม นี่ครับผมแพ็คอาแจกครับผม คือตัวที่ผมมีนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมนี่ที่เป็นร่าง Player of the Week นะทุกคน แล้วก็นี่ครับผมที่มีแล้วนะทิมเบอร์ก็มีครับผม นี่ก็มีครับผมทาดิต คือมีเกือบหมดนั่นแหละแต่ผมก็อยากมาสุ่มอ่ะ <laughs> อยากมาสุ่มทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับผม คือตัวเนี้ยผมอยากได้มากเลยอ่ะคือผมมีร่าง Player of the Week อ่ะ เปิดแม่นมากนะทุกคนถนัดเท้าซ้ายอ่ะคือไม่รู้อ่ะ คือมันเปิดแม่นมากอ่ะอันนี้94นะทุกคนไม่รวมบูทนะ แต่ร่างเก่านี่ ขอหาก่อนทุกคน ร่างเก่านี่94คือรวมบูทแล้วอ่ะ คือก็โหดแล้วนะทุกคนเอาจริง คือที่ผมอยากได้นี่คือตัวนี้ตัวเดียวเลยนะทุกคน คือผมมีร่าง Player of the Week อะแล้วมันแบบ เปิดแม่นมากอะทุกคนผมชอบมากเลยนะตัวนี้ ตัวที่อยากได้ครับผมนี่เลย ตัวนี้เลยครับผมนี่โอ้โห ตัวเดียวเลยทุกคนขอตัวเดียวเลย คือถ้าผมได้เนี่ยตัวเนี้ยตัวแรกอะผมไม่สุ่มต่อแล้วนะทุกคน <laughs> คือผมอยากได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวไง มา ไปเลยครับผมทุกคน let's go 5 ดาวทุกคน ลุ้นว่า5 ดาวครับผมไป ยังไง5 ดาวหรือเปล่า5 ดาว สวย ยังไง ตัวแรกมาเลยหรือเปล่า ทิมเบอร์ โอ้โหใครวะเนี่ย อ๋อ CF แน่เลยใช่ไหม ใช่ครับผมตัวนี้ จะเป็นไงวะเนี่ยทุกคน ดูนะครับสูง180ครับผมอายุ20เองทุกคน ถนัดเท้าขวานะ น่าสนใจเหมือนกันครับตัวนี้ สปีดนี่ น่าสนใจครับผม ต้องลองดูตอนนี้คือ แอป eFootball Hub อะทุกคนมันยังไม่บอกค่าพลังนะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ย มันเพิ่งเข้ามาผมเป็นเวลา9 โมงนะทุกคนมันเพิ่งเข้ามาเนี่ยครับเพิ่ง9 โมง 20 eFootball ยังไม่บอก แนวทางการอัพนะทุกคน มา ต่อตัวที่2เลยทุกคน โอ้โห ตัวเต็มอีกแล้ว มาผมครั้งที่2จะเป็นยังไง ไป ยังไง โอ้โห ประตูทุกคน โห เกิน นี่ครับผมประตู 5 ดาว โอ้โห ครั้งสุดท้าย จะมาไหมเนี่ย จะ 5 ดาวหรือเปล่า คุณผู้ชม สาธุเลย ขอ 5 ดาว มาตัวนี้ตัวเดียวเลย มาหน่อย มาหน่อย ตรงตามเป้าหมายหน่อยครับ คุณผู้ชม มา โคนามิ Let's go มา 5 ดาวก่อน ครั้งสุดท้าย ยังไง สวย สวย ใคร โอ้ เฮ้ย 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 ทุกคน เฮ้ย ใช่เปล่า เรียบร้อย มาครับผม โอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้โห มาครับผม ตามเป้าหมายแต่มาตัวสุดท้าย เหมือนโคนามิได้ยินอ่ะ เออ โอ้โห เกิน มาตัวสุดท้ายเลยเหรอ เกินไปเปล่า โอ้โห นี่ครับผม น่าสนใจนะครับผมตัวนี้นะ ใครยังไม่มีก็ลองสุ่มกันได้นะครับผมมา หรือใครอยากประหยัดตังค์แพ็คนี้ก็ได้นะทุกคน มันไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็ ใครอยากประหยัดทองก็ได้นะครับผมข้ามๆไปก็ได้นะครับผมรอแพ็คอื่นมานะครับผมพวก Player of the Week ก็ดีนะครับผม ครับผมคำคมท้ายคลิปวันนี้นะครับผม ไหนเธอบอกจะทำตามสัญญา และ 8 ปีที่ผ่านมาคืออะไร ชิบหายแล้ว มีคนมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านทุกคน
เฮ้ยน้องเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยเฮ้ย
ครับครับผม เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเค คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม